มีเด็กฝึกงานคนหนึ่งเดินหน้าเครียดเข้ามา พี่ครับคะ โปรเจกต์นี้ผมดิฉันตันมาก ไม่รู้จะไปยังไงต่อแล้ว หัวหน้าทีมเงยหน้าขึ้นมามอง ไหนลองเอามาให้ดูหน่อยสิ เด็กฝึกงานอธิบายปัญหาอย่างละเอียด หัวหน้าทีมฟังอย่างตั้งใจ ไม่ขัดจังหวะ โอเค เข้าใจแล้ว ปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหม หัวหน้าชี้ไปที่หน้าจอ เคยลองวิธีนี้หรือยัง เมื่อก่อนพี่ฉันก็เคยเจอปัญหาคล้ายๆกัน ลองดูนะ หัวหน้าอธิบายขั้นตอนอย่างละเอียด พร้อมยกตัวอย่างให้เห็นภาพ ถ้าทำแบบนี้ไม่ได้ผล ลองปรับตรงนี้ดู อาจจะช่วยได้ เด็กฝึกงานลองทำตามคำแนะนำ ว้าว พี่ครับคะ มันได้ผลจริง ๆ ด้วย ขอบคุณมากครับค่ะ หัวหน้ายิ้ม เห็นไหม ปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอ ที่สำคัญคือเราต้องเรียนรู้จากมัน หัวหน้าตบไหล่เด็กฝึกงานเบาๆ จำไว้นะ การเป็นผู้นำที่ดีไม่ใช่แค่สั่ง แต่คือการสอนให้คนเก่งขึ้นต่างหาก เพราะการสอนสร้างคน สอนงานสร้างผลงาน เพราะการสอนสร้างคน สอนงานสร้างผลงาน